สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ ช่วงนี้สัปดาห์สุดท้ายของการเลือกตั้งเราจะเห็นความคิดเห็นวิเคราะห์วิจารณ์จากสื่อต่างประเทศไม่น้อยเลยครับผมจับตาดูสื่อต่างๆเพราะต้องการดูว่าเขาจ้องดูเราจากข้างนอกเนี่ยเขามองเลือกตั้งไทยรอบนี้อย่างไร แล้วคนที่เขาติดตามข่าวการเมืองไทยนี่เขาติดตามละเอียดนะครับ เขาเป็นนักวิชาการบ้างนักธุรกิจบ้างนักข่าวบ้างนักวิเคราะห์บ้างเนี่ยเขาก็จะจับทุกประเด็นที่น่าสนใจ เมื่อเช้านี้ผมพูดถึงที่ The Standard สัมภาษณ์อาจารย์ LSE และก็กลุ่ม International Crisis Group ซึ่งเขา สองผู้เชี่ยวชาญนี้เขาจับตาดูการเมืองไทยเขาตั้งคำถาม ว่าเลือกตั้งครั้งนี้มันมีความหมายอะไรพิเศษหรือเปล่ามันมีอะไรที่ทำให้เห็นว่าประเทศไทยจะก้าวหน้าไปข้างหน้าหรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็นวงจรเดิม กลับมาลูปเดิมคือก้าวไป1ก้าวถอย2ก้าวประเทศไทยนี่จะถูกมองอย่างนี้มากบ่อยด้วยนะครับ ฉะนั้นต้องถามตัวเองเลยครับว่า ถ้าข้างนอกเขามองเราลักษณะว่าการเมืองเราก็วกไปวนมา อำนาจเก่าก็ไม่ยอมทิ้งอำนาจ ที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆก็ไม่สามารถเข้ามาได้ มันจะทำให้ต่างประเทศเชื่อใจประเทศไทยมากขึ้นหรือเปล่า การที่เราจะเป็นประเทศยกตัวเองจากประเทศที่ติดกับดักรายได้ปานกลางมา 10-20 ปีขึ้นมาเป็น superpower หรือว่า middle power middle power แปลว่ามหาอำนาจระดับกลางเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม เราจะไปเทียบกับสิงคโปร์เขาเป็น middle power หรือเปล่าเขาประชากร 4-5 ล้านคน แต่ในแง่ของการยอมรับนานาชาติสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าอยู่เหนือเรา เรามีการพูดกันถึงว่าเราจะให้ประเทศไทยกลับไปสู่จอเรดาร์ของโลก แต่จอเรดาร์กลับไปเนี่ยมันแล้วแต่จะมองแง่บวกแง่ลบไอ้จอเรดาร์ลบๆก็มี จอเรดาร์ไปถึงโผล่มาแล้ว ประเทศไทยไทยแลนด์แบบวกไปวนมาอยู่ในจอเรดาร์แต่อยู่ต่ำๆนะ แต่ประเทศที่เขามีความโดดเด่นที่คนอยากคบหาด้วยที่คนอยากจะไปทำธุรกิจไปลงทุนด้วยนี่ในจอเรดาร์มันจะสูงแล้วก็เราก็จะค่อยๆลดหายไป จอเรดาร์ไม่ได้แปลว่าเป็นหน้าที่กระทรวงต่างประเทศอย่างเดียว กระทรวงต่างประเทศจะเก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถนำประเทศไทยกลับไปสู่จอเรดาร์ที่โดดเด่นได้ เพราะว่าการกลับไปสู่จอเรดาร์คือต้องเป็นคุณภาพภาพรวมของทั้งประเทศการเมือง เป็นหัวใจสำคัญการเมืองมีเสถียรภาพไหมการเมืองโปร่งใสไหมการเลือกตั้งนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เสียงของประชาชนพรรคที่ได้อันดับหนึ่งมีสิทธิ์จะตั้งรัฐบาลและมีสิทธิ์ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีไหม เขาก็ยังสงสัยอยู่ ฉะนั้นอีกบทวิเคราะห์หนึ่งใน CNA ของสิงคโปร์ เขาก็ตั้งคำถามเลยครับว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหมเนี่ยการเมืองไทย Would history repeat itself? ก็หมายคืออะไร ก็หมายคือคราวที่แล้วปี 66 เลือกตั้ง พรรคที่ได้เสียง มาอันดับหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งรัฐบาล คนที่เป็นหัวหน้าพรรคที่ เป็นหัวหน้าของพรรคอันดับหนึ่ง ก็ไม่มีสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะกฎเกณฑ์กติกา รัฐธรรมนูญไทยนั้นกำหนดเอาไว้ ไม่เอื้อต่อ การที่จะฟังเสียงของประชาชนในการเลือกตั้ง ดังนั้นจึง น่าสนใจว่าเขามองเรา อย่างที่เราเป็นจริงแค่ไหนแล้วต่างชาติเวลาวิเคราะห์เนี่ยก็จะเกรงใจ เราน้อยกว่าที่เราเกรงใจพรรคการเมืองกันเองนะครับ ในบทวิเคราะห์นี้บอกอย่างนี้ บอกว่าการเลือกตั้ง ปี 66 กับถึงปัจจุบัน ซึ่ง ที่เขาถามว่าประวัติศาสตร์จะ ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งไหมเนี่ยเขาบอกว่าเลือกตั้งปี 66 เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เพราะปรากฏการณ์มีคลื่นสีส้ม ที่นำโดยพรรคก้าวไกลในขณะนั้น ซึ่งบทวิเคราะห์นี้บอกสร้างแรงสั่นสะเทือนทางการเมืองอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนกลายเป็นฉากหลังหรือแบ็กกราวด์ที่สำคัญในการวิเคราะห์พลวัตการเมืองวันนี้ เลือกตั้ง 66 นั้น ในบทวิเคราะห์บอกนำโดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์สร้างปรากฏการณ์ด้วยการคว้าชัยชนะเหนือความคาดหมายข้อนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับทั้งคนไทยและต่างชาติเขาก็มองอย่างนั้น เพราะว่าได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรสูงที่สุดชัยชนะนี้ได้รับแรงหนุนจากกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเยาวชนและผู้ที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงจากภาวะความแตกแยกทางการเมืองที่ดำเนินมาหลายปีพรรคก้าวไกลเสนอนโยบายหลักที่เน้นการปฏิรูปเชิงโครงสร้าง และท้าทายกลุ่มอำนาจทางการเมืองแบบดั้งเดิมแต่ บทวิเคราะห์นี้บอกความพยายามในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลต้องประสบความล้มเหลวครับ เพราะว่าไม่สามารถรวบรวมเสียงสนับสนุนเพียงพอในการร่วมลงมติร่วมของสองสภา เพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งโดยคณะทหาร 250 คนส่วนใหญ่ลงมติคัดค้าน ถูกมองว่าเป็นแรงต้านจากกลุ่มอำนาจอนุรักษ์นิยม ต่อมาพรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรค จากนโยบายหาเสียงที่เสนอแก้ไขกฎหมาย 112 ส่งผลให้สมาชิกพรรคต้องย้ายไปสังกัดพรรคใหม่ชื่อพรรคประชาชน นี่เขาเรียงลำดับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง แล้วก็บอกต่อว่าความตึงเครียดทางการเมืองที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากเหตุการณ์ปี 66 ส่งผลโดยตรงต่อการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ก่อให้เกิดพลวัตทางการแข่งขันที่ซับซ้อน และแตกต่างไปจากเดิมโดยสิ้นเชิงครับ เขาก็มองการเลือกตั้งครั้งนี้ที่จะมีขึ้นวันอาทิตย์นี้แหละ เขาก็บอกว่าพลวัตมันเปลี่ยนไปครับ บอกว่าบริบทเลือกตั้งปี 69 นั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างมีนัยสำคัญ จากการเผชิญหน้าทางอุดมการณ์ที่ชัดเจนในอดีตมาสู่สนามแข่งขันที่กระจัดกระจายคาดเดายากยิ่ง ก็ยอมรับนะมันคาดเดายาก เพราะสภาพแวดล้อมทางการเมืองปัจจุบันถูกขับเคลื่อน ด้วยปัจจัยที่แตกต่างออกไป ส่งผลต่อยุทธศาสตร์ทางการหาเสียงของทุกพรรคการเมือง ปัจจัยที่สำคัญเนี่ยที่ทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆเนี่ยเขาบอกสรุปได้ อย่างนี้ ตรงนี้น่าสนใจนะถ้าเรามองจาก ไทยเราอาจจะไม่สังเกตละเอียดขนาดนั้นเขาบอกว่าข้อที่แตกต่างไปในครั้งนี้เนี่ยเทียบกับเลือกตั้งครั้งที่แล้วคือการเลือนหายของขั้วอุดมการณ์ที่ชัดเจน คือการแบ่งขั้วระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายสนับสนุนกองทัพซึ่งเคยเป็นเส้นแบ่งที่ชัดเจนในการเลือกตั้งปี 62 และ 66 ลดความชัดเจนและลดความคมชัดลงอย่างมาก ความคลุมเครือทางอุดมการณ์นี่แหละสร้างสภาวะตลาดการเลือกตั้งที่ผันผวน ซึ่ง ความภักดีของผู้ลงคะแนนเสียงไม่ได้ถูกผูกมัดไว้กับขั้วใดขั้วหนึ่งอีกต่อไป อีกข้อหนึ่ง ที่ นักวิเคราะห์ ใน CNA เขาบอกว่าแตกต่างไปจากครั้งที่แล้วคือการขับเคลื่อนด้วยประเด็นเฉพาะหน้า โดยเขาอ้างถึงคุณสติธรธนา นิติโชตินักวิจัยอาวุโสจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าอาจารย์สติธรเนี่ยชี้ว่าการรณรงค์หาเสียงครั้งนี้ถูกกำหนดโดยประเด็นเร่งด่วน เช่นวิกฤตชายแดนกับกัมพูชา เศรษฐกิจที่ซบเซา กระแสประชานิยมหรือชาตินิยมมากกว่าการแข่งขันเชิงคุณภาพหรือแนวคิดนี่เขาบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่อง ประเด็นอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณค่าหรือแนวคิดทางด้านนโยบาย อีกประเด็นหนึ่งที่บทวิเคราะห์ของ CNA สิงคโปร์เขามองว่าต่างไปจากเลือกตั้งคราวที่แล้วคือความไม่แน่นอนและคะแนนเสียงที่ยังไม่ตัดสินใจนี่สูง โดยอ้างผู้เชี่ยวชาญในไทย ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้คาดเดาได้ยากอย่างยิ่งและไม่ได้ยึดโยงกับนโยบายเป็นหลักเพราะมีกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ยังไม่ตัดสินใจจำนวนสูง ดังนั้นเขาบอกอย่างนี้ครับเขาบอกว่าภูมิทัศน์ ทางการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเป็นผลโดยตรงที่บีบให้พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคจัดตั้งเก่าแก่ไม่สามารถพึ่งพาฐานเสียงแบบเดิมๆได้อีกต่อไป ถูกบีบให้ต้องปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์เพื่อเข้าแข่งขันในสนามของพรรคประชาชนเน้นนวัตกรรมเชิงนโยบายและดึงดูดคนรุ่นใหม่ นำไปสู่การเลียนแบบเชิงกลยุทธ์ซึ่ง มีเขาก็วิเคราะห์นะว่าทำไมจึงมองแล้วว่า พรรคต่างๆเนี่ย พรรคเก่าๆเนี่ย ไม่สามารถพึ่งฐานเสียงเดิม ก็เลยถูกบีบ ถูกกดดันต้องปรับยุทธศาสตร์เพื่อแข่ง กับพรรคประชาชน ฉะนั้นเขามองว่าผู้ท้าชิง หลัก คือใคร เลือกตั้งครั้งนี้ผู้ท้าชิง ซึ่งต้องแย่ง ที่นั่งเบอร์หนึ่งกับพรรคประชาชนนั้น ต่างคนต่างกำหนดยุทธศาสตร์ ที่น่าสนใจ เขาเน้นเขาศึกษาวิเคราะห์ว่าพรรคประชาชนยุทธศาสตร์เป็นยังไง บอกพรรคประชาชนเนี่ย สืบทอดเจตนารมณ์มาจากพรรคก้าวไกล ปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของตนอย่างเห็นได้ชัด ปัจจุบันพรรคยังคงเป็นผู้นำในการสำรวจความเห็นคือโพลต่างๆได้รับการสนับสนุนอยู่ที่ประมาณ 30-34% จากโพลสำรวจที่น่าเชื่อถือหลายสำนัก และบอกว่าพรรคประชาชนปรับกลยุทธ์เพื่อขยายฐานเสียงกว้างขึ้นมีอะไรบ้างปรับกลยุทธ์คือ 1 ปรับ เปลี่ยนท่าทีผู้นำพรรคประชาชนบอกว่าพรรค ปรับอารมณ์และโทนของตนให้เป็นพลังที่มีท่าทีประนีประนอมมากขึ้นและพรรคที่มีวุฒิภาวะมากขึ้นเพื่อดึงดูดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ในวงกว้าง 2. พรรคประชาชนมุ่งเน้นนโยบาย พรรคนำเสนอนโยบายภายใต้วิสัยทัศน์ 3T 3 ไทย ซึ่งมุ่งเน้นความโปร่งใส ความเท่าเทียม และการบริหารจัดการที่ทันสมัย รวมถึงการปฏิรูประบบยุติธรรมและกลไกต่อต้านการทุจริต และ อีกประเด็นหนึ่งของพรรคประชาชนในบทวิเคราะห์นี้เขาบอกภาวะผู้นำ พรรคนี้มีณัฐวุฒิเรืองปัญญาวุฒิเป็นหัวหน้า รับการจัดอันดับให้เป็นบุคคลที่ประชาชนอยากให้เป็นนายกมากที่สุดแต่มีการประเมินว่าผู้นำชุดใหม่อาจจะขาดเสน่ห์หมายความว่า ตัวเท่งเองอาจจะขาดเสน่ห์ดึงดูดเมื่อเทียบกับผู้นำในอดีตเช่นพิธาธนาธร และอีกประเด็นหนึ่งคือ มีส่วนร่วมของเยาวชนพรรคก็ยังคงใช้ฐานเสียงคนรุ่นใหม่ที่แข็งแกร่งเป็นสะพานเชื่อม กับคนทุกรุ่น เพื่อสื่อสารขยายแนวคิดของพรรคไปสู่กลุ่มต่างๆบทวิเคราะห์นี้วิเคราะห์พรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยว่ายังไง เขาบอกว่าการปรับตัวของภูมิใจไทยและเพื่อไทยสะท้อนให้เห็นถึงการตอบสนองต่อความสำเร็จของพรรคประชาชนหมายความว่าสองพรรคนี้เลียนแบบพรรคประชาชนเหรอเขามองอย่างนั้นหรือ บอกการเลียนแบบแนวทางในการเข้าถึงกลุ่มผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้งเยาวชน และคนเมือง ถือว่าเป็นการยอมรับโดยใน ว่ากลยุทธ์ทางการเมืองแบบเดิมของสองพรรคเนี่ย ล้าสมัยไปแล้วต้องเผชิญกับ คลื่นสีส้ม นี่คือการปรับเปลี่ยนเชิงยุทธศาสตร์ที่เกิด จากความจำเป็นนะไม่ใช่เพราะอยากทำ แต่ต้องรักษา ความสามารถในการแข่งขันภายใต้ภูมิทัศน์ การเมืองใหม่ ดังนั้นเขาจึงบอกเลยพรรคภูมิใจไทยปรับยังไงภูมิใจไทยพยายามขยายฐานเสียงในกทม.เปิดตัวผู้สมัครเป็นคนรุ่นใหม่ผู้เชี่ยวชาญในสาขาวิชาชีพต่างๆควบคู่ไปกับนักการเมืองที่มีชื่อเสียงในพื้นที่เดิม ส่วนพรรคเพื่อไทยเหรอก็ปรับตัวด้วยการเปิดตัวผู้สมัครเลือดใหม่จากหลายจังหวัดอย่างต่อเนื่อง ประกาศจะตั้งทีมเทคโนแครตเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ในความสามารถในการบริหารประเทศ บทวิเคราะห์นี้ อ้างคุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชน ได้แสดงความเห็นต่อปรากฏการณ์นี้ว่าการเลียนแบบนี้ถือเป็นรูปแบบหนึ่งของการยกย่อง <laughs> และเป็นสัญญาณว่าแนวคิดของพรรคประชาชนได้กลายเป็นกระแสหลัก ที่พรรคอื่นต้องปฏิบัติตาม การแข่งขันเพื่อช่วงชิงคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่กลายเป็นหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การเมือง ทำให้บทบาทของกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเยาวชนมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อผลการเลือกตั้งครั้งนี้ บทบาทของกลุ่มที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เยาวชนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ตรงนี้น่าสนใจ ว่ากลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเยาวชนยังคง เป็นพลังขับเคลื่อนที่สำคัญและเป็นตัวแปรในการเมืองไทยครับแต่ว่ารูปแบบการแสดงออกของคนรุ่นใหม่เปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันนะ ก็บอกว่าการชุมนุมประท้วงบนท้องถนนในอดีตก็แปลมาเป็นการเข้ามีส่วนร่วมทางการเมืองรูปแบบที่สุขุมและเงียบขรึมมากขึ้นความรู้สึกและท่าทีทางการเมืองคนรุ่นใหม่ปัจจุบันของไทยเนี่ยเขาบอกว่าสรุปได้อย่างนี้ตรงนี้น่าสนใจนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้วิเคราะห์กัน จากฝั่งของไทยเพราะเราเคยคุ้นเคยกับมัน แต่เขามองอย่างนี้ เขาบอกว่าเดิม <coughs> คนรุ่นใหม่ไทยเนี่ย เดินจากท้องถนนตอนนี้ เข้ามาสู่การมีส่วนร่วม ที่เงียบ เขาใช้ภาษาอังกฤษเลยนะ from streets to quiet engagement มี engagement เหมือนกัน มีปฏิสัมพันธ์เหมือนกันแต่เป็นปฏิสัมพันธ์แบบเงียบๆโดยที่เขาอ้างอดีตแกนนำนักเรียนและกิจกรรม คนหนึ่ง คือคุณ ละพลพัฒน์ หวังไพศิษฐ์ บอกว่าการเคลื่อนไหวได้เปลี่ยนจากการชุมนุมใหญ่มาสู่การมีส่วนร่วมทางการเมืองระดับสูงแบบเงียบๆ quiet but high level of political engagement เงียบแต่ มี ปฏิสัมพันธ์ ส่วนร่วมทางการเมืองสูงผ่านช่องทางต่างๆเช่นออนไลน์ และงานศิลปะด้วยนะ และข้อ 2 คนรุ่นใหม่มีความกังวล ความกังวลหลักคือ เรื่องความ กังวลต่อเศรษฐกิจ ความเชื่อมั่นต่อการเมืองที่ลดลง โอกาสในอนาคตและความยากลำบากในการปฏิรูป และต่อมาความรู้สึกท้อแท้และสภาวะชะงักงัน คนรุ่นใหม่รู้สึกจริงๆชะงักงัน บอกคนหนุ่มสาวจำนวนมาก รู้ถึงสภาวะชะงักงันเชิงโครงสร้าง structural status และความผิดหวังต่อระบบการเมืองที่ไม่สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริง เขาบอกว่าคำว่า real change เปลี่ยนแปลงแท้จริงมันไม่เกิด ฉะนั้นแม้จะเผชิญกับความท้าทายและความรู้สึกท้อแท้เนี่ยในบทความนี้เขาบอกว่าคนรุ่นใหม่ยังคงยึดมั่นในหลักการประชาธิปไตยก็ยังส่งอิทธิพลต่อวาทกรรมทางการเมืองโดยรวม เป็นรากฐานสำคัญครับในการกำหนดทิศทางผลลัพธ์การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นเขามองอย่างนี้บทวิเคราะห์นี้ เขาบอกว่าเมื่อพิจารณาจากคณิตศาสตร์และความเป็นจริงทางการเมืองเลือกตั้งปีนี้ เป็นไปได้ยากยิ่งที่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งจะสามารถครองเสียงข้างมากแบบเด็ดขาดได้เพียงพรรคเดียว ฉะนั้นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้ง เขามองว่า สมการคืออะไร ใครได้250ที่นั่ง ก็จะเป็น กลุ่มที่สามารถเป็น ผู้ตั้งรัฐบาลได้ และตัวแปรสำคัญที่สุดก็คือสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งจะไม่มีส่วนร่วมในการลงมติเลือกนายกอีกต่อไป สองความจำเป็นของการจัดตั้งรัฐบาลผสมมันเป็นยังไง เขาอ้างคุณณพล จาตุศรีพิทักษ์นักวิเคราะห์จากสถาบัน ISIS ที่สิงคโปร์นะบอกว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการเป็นพันธมิตรระหว่าง2ใน3พรรคใหญ่ การเมืองเชิงแลกเปลี่ยนมันเป็นยังไงเขาวิเคราะห์ ต่อรองทางการเมืองหลังเลือกตั้งมีแนวโน้มจะเป็นการต่อรองเพื่อจัดตั้งรัฐบาลผสม และการเมืองเชิงแลกเปลี่ยน แล้วก็จะมีการจับขั้วทางการเมืองที่ดูไม่น่าจะเป็นไปได้กลายเป็นเรื่องปกติ strange bedfellows คำว่า strange bedfellows ภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าเป็นเรื่องการเมืองเขาหมายถึง คนที่นอนเตียงเดียวกันแต่ว่าไม่คุยกัน แต่ความจำเป็นต้องนอนเตียงเดียวกันฉะนั้นเขาสรุปอย่างนี้เขาบอกการเลือกตั้งปี 2569 เนี่ย เป็นการแข่งขันที่ถูกกำหนด จากความตึงเครียดระหว่างพลังการเมืองใหม่ที่กำลังเติบโตกับพรรคการเมืองดั้งเดิมที่ถูกบีบให้ต้องปรับตัว ในขณะที่กลุ่มคนรุ่นใหม่ซึ่งเป็นฐานพลังสำคัญของการเปลี่ยนแปลงกลับต้องเจอกับความรู้สึกผิดหวังต่อสภาวะชะงักงันของระบบ ฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การแข่งขันที่คาดเดายาก แต่เป็นบททดสอบที่สำคัญครับว่ากระบวนการหรือกระบวนทัศน์แนวคิดทางการเมืองใหม่ที่เกิดขึ้นในปี 2566 จะสามารถต้านทานแรงเฉื่อยของสถาบันทางการเมือง และการถูกกลืนกินเชิงยุทธศาสตร์จากคู่แข่งได้หรือไม่ ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจะเป็นตัวชี้วัดทิศทางอนาคตการเมืองไทยในระยะยาว แต่ดูแล้วความหมายเขาคือเขาไม่ค่อยจะมั่นใจครับว่าประเทศไทยจะเดินไปในทิศทางอย่างไร และประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม ซ้ำรอยแปลว่าพรรคอันดับหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งรัฐบาล เป็นการรวมหัวของการเมืองแบบเก่าๆ เพื่อจะแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันใช่หรือไม่ อาจารย์เอ บทวิเคราะห์นี้อาจารย์เออ่านแล้วน่าสนใจนะ เขาถามว่าเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ ซ้ำรอยไหมครับ อาจารย์เอ
เอาละครับ การเมืองไทยตอนนี้เนี่ยกำลังมีคำถามใหญ่เลย ก่อนที่เราจะไปถึงการเลือกตั้งปี 2569 นะครับว่าไอ้คลื่นลูกใหม่ที่เคยสร้างปรากฏการณ์ไว้เนี่ยมันจะกลับมาอีกรอบไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นแค่กระแสที่ค่อยๆ จางหายไปตามเวลา วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน คือคำถามที่ว่า เฮ้ยพรรคการเมืองชนะเลือกตั้งแท้ๆ แต่ทำไมตั้งรัฐบาลไม่ได้ มันเกิดขึ้นได้ยังไง เรื่องทั้งหมดเนี้ยมันต้องย้อนกลับไปดูผลการเลือกตั้งที่แบบโอ้โห พลิกล็อกสุดๆ ในปี 2566 เลยครับ ย้อนไปปี 2566 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีกระแสที่แรงมากๆเลย นำโดยคนรุ่นใหม่ที่เรียกกันว่าคลื่นสีส้ม คือมาแบบหักปากกาเซียนถูกโพลเลยก็ว่าได้ แล้วก็ส่งให้พรรคก้าวไกลในตอนนั้น ชนะเลือกตั้งไปแบบที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ชัยชนะครั้งนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ดังแล้วก็ชัดมากๆว่าสังคม โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว คือเบื่อเต็มทีกับความขัดแย้งทางการเมืองเดิมๆที่มันยืดเยื้อมานาน แล้วนโยบายที่เขาชูขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ากล้าหาญมากๆเลยนะครับ คือเป็นการปฏิรูปรูปแบบถึงรากถึงโคนเลย ตั้งแต่เรื่องการยุติบทบาททหารในการเมืองไปจนถึงการปฏิรูปประเด็นที่เคยถูกมองว่าแตะต้องไม่ได้ เรียกได้ว่าเป็นการท้าทายโครงสร้างอำนาจเก่าแบบตรงๆอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ แต่ว่าคลื่นแห่งความหวังลูกใหญ่เนี่ยสุดท้ายมันก็ไปเจอกับกำแพงที่แข็งแกร่งมากๆครับ จนทำให้พรรคที่ชนะการเลือกตั้งเนี่ยไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ลองดูไทม์ไลน์กันนะครับ คือพอชนะเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม 2566 ปุ๊บ ไม่นานก็โดนวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งสกัดกั้น แล้วสุดท้ายก็ไปจบที่คำสั่งยุบพรรคจากศาลรัฐธรรมนูญ คือถ้าดูดีๆ จะเห็นเลยว่าชัยชนะของเขาเนี่ยถูกรื้อถอนอย่างเป็นระบบในเวลาที่สั้นมากๆ ดังนั้นจุดที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเลยก็คือ โครงสร้างทางการเมืองตอนนั้นนั่นเองครับ ที่มันเปิดช่องให้วุฒิสภา ซึ่งต้องย้ำว่ามาจากการแต่งตั้งทั้งหมดนะ มีอำนาจมากพอที่จะขวางเสียงของประชาชนส่วนใหญ่ที่แสดงออกมาผ่านผลการเลือกตั้งได้ โอเค ตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ ตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งครั้งใหม่ในปี 2569 แล้วก็ต้องบอกว่าเกมการเมืองทั้งหมดเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย คือสมรภูมิรบมันเปลี่ยนไปเลยครับ จากที่เคยสู้กันชัดๆ ด้วยเรื่องอุดมการณ์ฝั่งประชาธิปไตยปะทะฝั่งทหาร ตอนนี้มันกลายเป็นการแข่งกันที่นโยบายปากท้องล้นๆเลย เรื่องเศรษฐกิจ เรื่องความกังวลในชีวิตประจำวันของผู้คน กลายเป็นประเด็นหลักไปแล้ว แต่จุดที่น่าสนใจมากๆก็คือ ถึงแม้ว่าจะโดนยุบพรรคไปแล้ว ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคประชาชนแล้วเนี่ย แต่ผลโพลจากหลายๆสำนักทั่วประเทศ ก็ยังชี้ไปทางเดียวกันนะคะว่า พวกเขายังเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งอยู่เลย แถมยังนำค่อนข้างเหนียวแน่นด้วย ทางฝั่งแกนนำพรรคเองก็ดูจะเข้าใจสถานการณ์ใหม่นี้นะครับ อย่างที่คุณสิริกัญญาตันสกุลพูดไว้ว่า เวลาผ่านไปเราก็โตขึ้น ซึ่งมันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไกลๆว่า โอเคพรรคกำลังปรับกลยุทธ์นะ เพื่อจะพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้มีแค่อุดมการณ์แต่สามารถบริหารจัดการบ้านเมืองได้จริง ๆ แล้วยุทธศาสตร์ใหม่ของพวกเขาก็คือวิสัยทัศน์สามไทยนี่แหละครับ คือจะเน้นไปที่เรื่องที่จับต้องได้มากขึ้นอย่างเช่น 1. ความโปร่งใส ต้องยกเครื่องกระบวนการยุติธรรมและกลไกปราบโกงใหม่ทั้งหมด 2. ความเท่าเทียม คือการขยายสวัสดิการสังคมให้ครอบคลุมทุกคน และ 3. ก็คือการบริหารที่ทันสมัย อย่างการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะให้ดีขึ้น คือทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะขยายฐานเสียงให้กว้างออกไปนั่นเองครับ ทีนี้มันก็เลยวนกลับมาที่คำถามใหญ่ที่สุดครับว่า โอเค คะแนนนิยมยังนำอยู่ก็จริง แล้วอะไรล่ะ ที่จะเป็นอุปสรรคสำคัญที่อาจจะทำให้ประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเดิม คือไปไม่ถึงฝัน ตั้งรัฐบาลไม่ได้อีกครั้ง คำตอบแรกเลยก็คือเรื่องของตัวเลขครับ 250 นี่คือตัวเลขสำคัญเลยนะ คือจำนวนสสที่ต้องมีเพื่อจะครองเสียงข้างมากในสภาที่มี 500 ที่นั่ง ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วเนี่ย การที่พรรคเดียวจะชนะแบบแลนด์สไลด์ได้ถึง 250 เสียง มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในระบบการเมืองปัจจุบัน นั่นก็เลยบีบให้ทุกพรรคต้องลงไปเล่นเกมต่อรองที่ซับซ้อนมากๆ เพื่อรวบรวมเสียงสนับสนุนให้ได้ครับ ถึงแม้ว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยการโหวตเลือกนายกจะมาจากสสล้วนๆแล้ว ไม่มีสวมาเกี่ยวเหมือนปี 66 ก็ตาม แต่มันก็มีความไม่แน่นอนอื่นๆ เข้ามาแทนที่ครับ อย่างแรกเลยคือ การต่อรองตั้งรัฐบาลผสม อันนี้มาแน่ๆ แล้วเราอาจจะได้เห็นการจับคู่ที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจอีกเยอะมาก แถมพรรคอื่นๆ ตอนนี้ก็เริ่มหันมาลอกสไตล์การหาเสียงที่เน้นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน ทุกอย่างเลยดูคาดเดายากไปหมดครับ คำพูดของคุณนินทรานนทชัยวิทย์ที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกเนี่ย ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกของคนรุ่นใหม่หลาย ๆ คนได้ดีมากเลยนะครับ คือมันเหมือนกับว่าโมเมนตัมมันอาจจะดูแผ่ว ๆ ลงไปบ้าง แต่ไฟในใจมันยังไม่มอดนะ แค่รอจังหวะที่เหมาะสมที่จะลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง มันคือความรู้สึกที่แบบผิดหวังกับเกมการเมือง แต่ก็ยังไม่หมดหวังซะทีเดียว และนี่ก็เป็นอีกประเด็นสำคัญครับ คือความสำเร็จของคลื่นสีส้มเนี่ย มันได้เปลี่ยนวิธีการหาเสียงของพรรคการเมืองอื่น ๆ ไปหมดเลย พรรคดั้งเดิมต่างๆ ตอนนี้ก็ต้องปรับตัว หันมาส่งผู้สมัครที่อายุน้อยลง มีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น เพื่อมาแข่งชิงคะแนนเสียงจากคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับ ว่าพลังของคนรุ่นใหม่ ได้ทิ้งผลกระทบที่ถาวรไว้กับการเมืองไทยไปแล้ว เพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันก็คือ ขบวนการของคนรุ่นใหม่ที่สร้างแรงกระเพื่อมได้ขนาดนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนคะแนนนิยมในโพลหรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมที่พวกเขามี ให้กลายเป็นอำนาจทางการเมืองจริง ๆ ที่จับต้องได้สำเร็จหรือไม่ หรือว่าสุดท้ายแล้วกำแพงโครงสร้างอำนาจเดิม มันจะยังคงแข็งแกร่งเกินไป และประวัติศาสตร์ก็จะซ้ำรอยเดิมอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ครับถ้าเลือกตั้งครั้งนี้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยคนไทยจะได้บทเรียนอะไร บทเรียนที่เจ็บปวดบทเรียน ที่สอนเราว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ยากในประเทศไทยหรือมันเป็นกำลังใจว่าเลือกตั้งครั้งนี้ยังไม่สร้างความเปลี่ยนแปลงจริง แต่มันจุดเริ่มต้นไหมรอเลือกตั้งคราวหน้าไหม ประวัติศาสตร์จะสร้างบทใหม่เลือกตั้งครั้งนี้จุดเริ่มต้นของการเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ เพื่อนำไปสู่เลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ ผมรอคอยจะหาคำตอบครับขอบคุณทุก